ไปกันท่านผู้การและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ มาตรการหลักเนี่ยนะครับกำหนดไว้ว่าเจ้าของหรือผู้ประกอบการต้องลงทะเบียน
อืม
จริงๆความตั้งใจของส่วนกลางหรือสบคเนี่ยจะให้ทำตั้งแต่เฟสหนึ่งแล้ว ตอนนี้ดูแล้วเฟสหนึ่งเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องสถานประกอบการบางประเภทเช่นร้านอาหาร
อืม
จะเรื่องอินเทอร์เน็ต เรื่องโทรศัพท์ต่างๆ ก็ผ่อนคลายมาจนถึงระยะที่สี่นี่บอกว่าไม่ได้แล้ว ก็คงจะต้องให้เจ้าของสถานประกอบการทุกประเภทต้องเป็นคนลงทะเบียน ตอนนี้ลงทะเบียนอะไรครับ ลงทะเบียนเพื่อแสดงตนว่า เจ้าของได้ปฏิบัติตามมาตรการแล้วครับ
อืม
อันนี้เป็นตัวยืนยันเลยที่ต่างจากเฟสหนึ่งสองสาม
ครับ
อันนั้นประเด็นที่หนึ่ง ส่วนที่ ก็จะเป็นเรื่องระยะห่าง ระยะห่าง distancing นะครับ เรื่องระยะห่างแล้วก็เรื่องของเพิ่มความถี่ในการทำความสะอาดและจำกัดจำนวนคนเข้า
อืม
นะครับ เรื่องคิว นะครับ อันนี้จะเน้นเน้นหนักเรื่องตรงนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของ เอ่อผู้ลงทะเบียนนี่ก็เป็นเรื่องปกติที่จะเข้า นะครับ แล้วก็ให้สถานประกอบการพัฒนาเรื่องระบบดิจิตออนไลน์เป็นนวัตกรรมของตัวเอง ในการลงทะเบียน นะครับ สามารถทำได้ อันนี้ส่วนที่ต่างจากระยะหนึ่ง สอง สาม นะครับ ที่ได้ทำส่วนเรื่องที่เหมือนกันก็คือเรื่องของการคัดกรองการวัดไข้ การเก็บข้อมูล นะ อันนี้คือเหมือนเหมือนเหมือนกับทั่วไป เพราะฉะนั้นความแตกต่างก็มีอยู่สองสามประเด็น เรื่องเจ้าของจะต้องลงทะเบียน นะครับ แล้วก็เน้นเรื่องของความสะอาดแล้วก็ distancing นะครับ ความสะอาดของพื้นของบริเวณที่จับสัมผัสบ่อยๆแล้วก็เรื่องของ distancing กำหนดระยะห่าง เพราะฉะนั้นเฟสสี่เป็นต้นไปจะเข้มเรื่องตรงนี้ครับจะเข้มเรื่องนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นครับท่านผู้การครับ
ครับ
เจ้าที่ตำรวจนะสาธารณสุขฝ่ายปกครองนะท่านปลัดอำเภอมานะครับทหารนะครับทางอบต นะก็มาร่วมกันตรวจนะครับก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากทางเจ้าของสนาม แล้วก็เพิ่งจะทราบว่า นะเขายังนะไม่ได้เปิดให้บริการ นะแต่อย่างไรก็ดีจากการตรวจเบื้องต้นเนี่ยเขาก็มีการเตรียมความพร้อมนะในระดับถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับเราก็ได้มีการแนะนำเพิ่มเติม ในสิ่งที่จะต้องทำ นะครับ ก็เริ่มกันตั้งแต่ทางเข้านะเข้ามาจนถึงผู้ใช้บริการห้องน้ำห้องอาหารอะไรต่างๆนะครับก็ให้คำแนะนำไปแล้วแล้วทางเจ้าของสนามก็รับว่านะฮะ ก่อนจะเปิดนะจะดำเนินการให้เรียบร้อย ซึ่งนะฮะพอจะเปิดจริงแล้วก็ทางนะคณะเจ้าหน้าที่นะทางควบคุมโรคติดต่อเนี่ยก็ต้องมาตรวจอีกครั้งหนึ่ง เพื่อดูความพร้อมที่จะเปิดจริงๆ นะครับและในขณะเดียวกันก็ทราบจากทางเจ้าของร้านว่าทางเจ้าของสนามนะครับว่าต้องการที่จะเปิดนะในเรื่องของการซ้อมนะครับที่ไม่มีการแข่งขัน นะครับในเรื่องนี้นะครับได้เสนอทางเจ้าของ สนามเนี่ยก็ได้มีการเสนอเรื่องไปทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วซึ่งเรื่องนี้นะครับก็จะไปเข้าในคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัด อีกครั้งหนึ่งเพื่อพิจารณาในเรื่องดังกล่าวต่อไปนะครับ